สวัสดีค่ะชาว Topsibian ทุกคนเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลากันไหมคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกาลเวลา มนุษย์เราก็สนใจเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลามาตลอด และมักจะพบเจอได้ในรูปแบบหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์และภาพยนตร์ แต่ว่าในโลกของเรานี้ก็มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเวลา ยกตัวอย่างเช่น มีหลายๆคนอ้างว่าพวกเขานั้นได้เดินทางข้ามเวลามาแล้ว วัตถุลึกลับที่ถูกค้นพบในสุสานโบราณ และทฤษฎีต่างๆที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของสิ่งต่างๆรอบตัวไปเลยก็ได้ ใครจะรู้เนอะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกคนร่วมสำรวจหาขอบเขตของเรื่องปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้และความเป็นจริงกันเถอะ โปรเจกต์ลับพิกาซัส ทุกคนจะว่ายังไงคะ ถ้าฉันบอกว่าการเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำของรัฐบาลสหรัฐ ที่พยายามเก็บความลับนี้เอาไว้จากพวกเราอยู่ ไม่ว่าทุกคนจะเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาหรือไม่ก็ตาม แอนดรู บาซิอาโก ได้อ้างเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสี่ เขาบอกว่าในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาได้มีส่วนร่วมโปรเจกต์ลับสุดยอดในช่วงสงครามเย็นอย่างโปรเจกต์พิกาซัส ทุกคนเชื่อไหมคะถ้าฉันบอกว่าเมื่อเขาอายุเพียง เจ็ด ขวบ ภารกิจของเขาคือการย้อนเวลากลับไปเจอประธานาธิบดีลินคอล์นในขณะที่เขากำลังกล่าวสุนทรพจน์เกตตี้สเบิร์ก ซึ่งเป็นสุนทรพจน์สุดโด่งดังที่เปลี่ยนประเทศสหรัฐในช่วงสงครามกลางเมืองปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ฟังดูเหมือนนิยายเลยใช่ไหมล่ะคะ ฉันคิดว่าหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วเอาเด็กไปทำไม ไปขอลายเซ็นท่านประธานาธิบดีหรอ จริงๆแล้วเรื่องนี้ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ มีข่าวลือว่าโปรเจกต์พิกาซัสเป็นโครงการลับที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัย อย่างเช่นเครื่องโครโนไวเซอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ถูกคิดค้นโดยวาติกัน โดยเจ้าของเครื่องเครื่องนี้สามารถทำให้ผู้ใช้มองเห็นเหตุการณ์ในอดีตและอนาคตได้ผ่านเทคโนโลยีโฮโลกราฟิก โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางข้ามเวลาเลย เครื่อง teleport หรือเครื่องย้ายมวลสารที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของนิโคลาเทสลาได้ถูกออกแบบให้เป็นอุโมงค์ควอนตัม ซึ่งอุปกรณ์นี้จะทำให้คนสามารถก้าวผ่านประตูและถูกส่งไปยังเวลาและสถานที่อื่นได้ทันที และกลับมายังช่วงเวลาที่พวกเขาออกเดินทางพอดีเลย ฟังดูเหมือนอะไรบางอย่างที่ทุกคนเคยดูกันตอนเด็กๆช่วงเช้าวันเสาร์อาทิตย์ที่ช่องเก้าการ์ตูนกันบ้างไหมคะ แต่ว่าฉันขอย้ำกับทุกคนก่อนนะคะว่าทั้งหมดที่เล่ามานี้ยังไม่มีหลักฐานการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะ บางคนเชื่อว่าเพนตากอนให้ทุนกับโครงการนี้โดยมีเป้าหมายในการควบคุมกาลเวลาเพื่อการทดลอง และเฝ้าระวังว่าโครงการนี้อันตรายเกินกว่าที่จะดำเนินการต่อไปไหม การเดินทางข้ามเวลาของแอนดรูไม่ได้จบเพียงแค่การไปเจออับราฮัมลินคอล์นเท่านั้น เขาเล่าว่าเขาเคยเดินทางย้อนเวลากลับไปเห็นเหตุการณ์ตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์และยังเคยผจญภัยไปในยุคก่อนประวัติศาสตร์เพื่อดูไดโนเสาร์ด้วย นอกจากนั้นเขายังถูกวาร์ปไปยังดาวอังคารพร้อมกับบารักโอบามาในวัยหนุ่มเพื่อสำรวจชีวิตบนดาวอังคารถ้าอีลอน มัสก์รู้เข้าเขาต้องมีอาการอิจฉาตาร้อนแน่ๆอย่างไรก็ตามสำหรับแอนดรูแล้วช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดคือวันที่เขาได้เจอกับลินคอล์นก่อนที่เขาจะกล่าวสุนทรพจน์อันโด่งดังในสภาพเท้าเปล่าและแต่งตัวไม่เรียบร้อยโชคดีที่มีพ่อค้าร้านหนึ่งใจดีพาเขาเข้าไปในร้านและให้เขาใส่ชุดทหารกับรองเท้าคู่ใหญ่ที่ไม่พอดีตัวเขาชี้ไปที่รูปถ่ายเก่าๆอย่างภาคภูมิใจบอกว่านั่นแหละคือหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเด็กในรูปนั้นคือตัวเขา แต่เอาจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางข้ามเวลาไปเจอไดโนเสาร์ไปพบพระเยซูหรือเดินทางไปดาวอังคารขนาดนี้ทำไมต้องเอาเด็กอายุเจ็ดขวบมาทำอะไรแบบนี้ด้วย แอนดรูเปิดเผยว่ารัฐบาลเชื่อว่าเด็กๆมีความสามารถทางจิตพิเศษที่ช่วยให้พวกเขาจัดการกับความเครียดจากการเดินทางข้ามเวลาได้ดีกว่านอกจากนี้พ่อของเขาซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการยังมีบทบาทในการเลือกเขาสำหรับภารกิจเหล่านี้ด้วยแอนดรูยังสงสัยว่ารัฐบาลอาจกำลังเตรียมเด็กที่มีความสามารถพิเศษเพื่อมาเป็นผู้นำในอนาคตโดยให้พวกเขาเผชิญกับประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาก่อน จนถึงทุกวันนี้เหล่าผู้เชี่ยวชาญต่างยังคงถกเถียงกันว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นและเรื่องราวของแอนดรูเองก็ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงมารองรับด้วย แต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือทางการสหรัฐไม่เคยออกมายืนยันหรือปฏิเสธเรื่องราวดังกล่าวเลยซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งทำไมพวกเขาถึงไม่หยุดข่าวลือนี้ และแอนดรูเองก็ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เล่าเรื่องเหล่านี้มีชายอีกคนที่ชื่อว่าวิลเลียมสติลลิงก็อ้างว่าเขาเคยทำงานในโปรเจกต์พิกาซัสนี้เช่นกันเป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองคนจะเล่าเรื่องจริงหรือพวกเขากำลังเล่าเรื่องแต่งแบบนิยายไซไฟเพื่อเรียกร้องความสนใจกันแน่ทุกคนคิดว่าไงคะถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการคาดเดาทุกคนอาจจะประหลาดใจเมื่อเราเล่าว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คิดยังไงเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาในวิดีโอของเรา ชายจากทอเรต ทุกคนเคยเจอใครสักคนที่มาจากประเทศที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ไหมคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองพบในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามบินฮาเนดะเมืองโตเกียว ชายชาวคอเคเชียนที่มีหนวดเคราและสวมสูทดูดีที่ดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขายื่นพาสปอร์ตของเขาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเข้าเมือง พาสปอร์ตที่เขาให้มาดูเหมือนจะเป็นของจริงทั้งหมดยกเว้นส่วนที่ระบุว่ามีพาสปอร์ตเล่มนี้มาจากประเทศที่ชื่อว่าทอเรต ชื่อประเทศทอเรตได้ก่อให้เกิดความสงสัยในหมู่เจ้าหน้าที่ในขณะที่พวกเขาพยายามนึกว่ามีสถานที่ไหนบนโลกที่มีชื่อแบบนั้นหรือไม่ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการค้นหาชื่อประเทศดังกล่าวในระบบบนหน้าจอก็ระบุว่าไม่พบข้อมูลด้วยความประหลาดใจเจ้าหน้าที่จึงถามคำถามว่าไม่ทราบว่าคุณเดินทางมาจากไหนครับชายคนดังกล่าวตอบว่าจากเครื่องบินครับเจ้าหน้าที่จึงถามใหม่ว่าไม่ใช่ครับผมหมายถึงประเทศครับ ชายคนนั้นตอบว่าทอเรตครับประเทศเล็กๆที่อยู่ระหว่างฝรั่งเศสและสเปน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็กางแผนที่ออกมาและพบว่ามีเพียงประเทศแอนดอราประเทศเดียวเท่านั้นที่ตั้งอยู่ในบริเวณดังกล่าวชายคนนั้นเริ่มวิตกกังวลและบอกว่าแผนที่นี้มันผิดประเทศของผมอยู่ตรงนี้มาเป็นพันปีแล้ว นอกเหนือจากนั้นในเล่มพาสปอร์ตของเขาก็มีตราประทับจากสนามบินทั่วโลกเต็มไปหมด ซึ่งตราปั๊มทั้งหมดที่ปรากฏในตัวเล่มนั้นก็เป็นของจริง เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต่างพากันสงสัยว่าพวกเขาควรจะทำอย่างไรดี หรือความจริงแล้วนี่เป็นการแกล้งกัน พวกเขาตัดสินใจกักตัวชายคนนั้นเอาไว้ข้ามคืนเพื่อทำการสืบสวนเพิ่มเติม เขาถูกพาไปพักที่โรงแรมใกล้เคียง พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนเฝ้าหน้าประตูห้องของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่เขาไปหาเขาในเช้าวันถัดมา เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยยามทั้งสองคนสาบานว่าพวกเขาไม่ได้อนุญาตให้ใครออกจากห้อง เรื่องนี้จึงยังคงเป็นปริศนาต่อไปสำหรับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ทฤษฎีหลายๆอย่างเริ่มเกิดขึ้น บางคนเชื่อว่าเขามาจากจักรวาลคู่ขนานที่ประเทศทอเรตมีอยู่จริง และบังเอิญหลุดเข้ามาในโลกของเราและสามารถกลับไปได้ บางคนก็เชื่อว่าประเทศทอเรตอาจจะมีอยู่จริง แต่เป็นประเทศที่อยู่ในโลกอนาคต ไม่กี่ปีต่อมา พวกเราก็ได้พบความจริงว่าชายปริศนาคนนี้ไม่ใช่นักเดินทางข้ามมิติ แต่เขาเป็นนักต้มตุ๋นต่างหาก ชื่อจริงของเขาคือจอห์นอัลเลนซีกรัส จริงๆ แล้วจอห์นไม่ได้หลบหนีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเข้าเมืองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างที่ตำนานเล่ากัน เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จอห์นสามารถเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยหนังสือเดินทางของประเทศทอเรต อย่างไรก็ตามเขาก็ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกง หลังจากเขาพยายามใช้เช็คปลอมมูลค่า สามหมื่น บาทในการขึ้นเงินที่โรงแรมของเขา ต่อมาเจ้าหน้าที่พบว่าหนังสือเดินทางของเขาเป็นของปลอม ส่วนประเทศทอเรตที่ว่านั่นน่ะเหรอ กลายเป็นว่ามันคือเรื่องแต่งขึ้นมาทั้งหมด จอห์นถูกตัดสินจำคุกหนึ่งปีในญี่ปุ่นและถูกเนรเทศในเวลาต่อมา เรื่องราวการจับกุมผู้ต้องหาที่ทำการฉ้อโกงและการปลอมแปลงเอกสารประจำตัวที่ดูจะแสนธรรมดานี้กลับโดนแต่งเติมและกลายเป็นตำนานที่น่าเหลือเชื่อซะงั้น บางทีความจริงอาจจะน่าเบื่อเกินไปสำหรับจินตนาการของเราก็ได้นะคะ นักท่องเวลาที่ถูกพบในหนังของชาลีแชปลิน ถ้าทุกคนได้ดูสิ่งที่ยูทูบเบอร์อย่างจอชคลาร์กเจอและเล่าให้ฟังในช่องของเขา คุณต้องตกตะลึงแน่ๆ และพอลองอ่านคอมเมนต์จำนวนมากในวิดีโอของเขา ฉันคิดว่าเรามีเหตุผลพอที่จะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับปริศนานี้อย่างจริงจังค่ะ ทุกคนลองดูฉากนี้ให้ดีนะ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติดี จนเราจะเห็นว่ามีบุคคลลึกลับที่ดูเหมือนจะถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นโทรศัพท์มือถือ บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรสักหน่อย ก็โทรศัพท์มือถือไง ใช่ค่ะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ถูกถ่ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ทุกคนว่ามันแปลกๆไหมคะ ตลอดระยะเวลากว่า แปดสิบ ปี ไม่มีใครเอะใจกับปริศนานี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งจอเจอมันเข้า ลองดูค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าข้อนิ้วของเธองอเหมือนกับเธอกำลังจับของที่แบนอยู่ แล้วพอลองดูแบบ slow motion มันก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังพูดใส่ของสิ่งนั้นด้วย ส่วนที่แปลกที่สุดก็คือตอนที่เธอหันหน้ามาและเหมือนมองตรงเข้ามาในกล้องระหว่างที่เธอกำลังพูดอยู่ น่าขนลุกเนอะ วัตถุชิ้นนี้ดูเหมือนจะมีขนาดกระทัดรัด คล้ายกับสมาร์ทโฟนสมัยใหม่เลย คุณคิดแบบนั้นไหมคะ จนถึงทุกวันนี้ผู้คนก็ยังถกเถียงและพยายามจะไขปริศนาที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายนี้อยู่ค่ะ บางคนก็บอกว่าวิดีโอถูกตัดต่อเพื่อเรียกยอดวิวเฉยๆ บางคนคิดว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะป้องตาของเธอจากแสงอาทิตย์ก็ได้ อาจจะกำลังปรับหมวกของเธออยู่ก็ได้ ส่วนอาการที่เหมือนกำลังพูดอยู่ บางคนก็บอกว่าเธออาจจะกำลังพูดกับตัวเองหรือกับเพื่อนในจินตนาการของเธออยู่ก็ได้ ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะใช้เครื่องช่วยฟังรุ่นแรก ซึ่งก็คือ Western Electric รุ่น สามสิบสี่ เอ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่พบบ่อยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แต่ปัญหาคือเครื่องช่วยฟังนั้นมีขนาดใหญ่และมักมีสาย ซึ่งในวิดีโอนี้เรากลับไม่เห็นสายดังกล่าวนี้เลย เป็นไปได้ไหมว่านี่อาจจะเป็นเหตุการณ์การเดินทางข้ามเวลา ไม่แน่ว่าเธออาจจะเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของแอนดรูจากโปรเจกต์พิกาซัสก็ได้นะคะ การขุดพบนาฬิกาข้อมือในสุสานโบราณ ทุกคนอาจจะสงสัยว่านาฬิกาข้อมือในยุคปัจจุบันไปถูกขุดเจอในสุสานโบราณได้ยังไง เป็นเทรนด์แฟชั่นสมัยนั้นหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบในสุสานของราชวงศ์เก่าแก่ เหล่านักโบราณคดีต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นสุสานราชวงศ์หมิงที่ไม่เคยมีการสำรวจนี้เลยเป็นครั้งแรก ตัวสุสานตั้งอยู่ทางทิศใต้ของประเทศจีน ระหว่างการขุดค้นพวกเขาก็เชื่อว่าพวกเขาได้พบกับวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับแหวน แต่หลังจากทำความสะอาดโคลนออกไปแล้ว พวกเขาก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าวัตถุชิ้นนั้น กลับกลายเป็นนาฬิกาข้อมือที่มีขนาดเล็กมาก และสามารถใส่ได้แค่ที่นิ้วเท่านั้น ทุกคนอาจจะคิดว่าไม่เอานะมันก็แค่แหวนโบราณที่เหมือนนาฬิกาข้อมือไหม แต่ถ้าทุกคนลองมองดูใกล้ๆ หน้าปัดนาฬิกามันค้างอยู่ที่เวลา สิบนาฬิกาหกนาที และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้น ด้านหลังของนาฬิกาก็สลักคำว่าสวิสเอาไว้ด้วย ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการยืนยันว่านี่คือนาฬิกาข้อมือสมัยใหม่ ที่น่าจะทำขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สุสานนี้มีอายุเก่าแก่ไปถึงช่วงราชวงศ์หมิงที่อยู่ระหว่างศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสุสานนี้อยู่มาก่อนการสร้างนาฬิกาข้อมือนานถึง สามร้อย ปี และมากไปกว่านั้น ทุกหลักฐานการบันทึกก็ยืนยันได้ว่าสุสานแห่งนี้ถูกปิดเอาไว้มานานกว่า สี่ร้อย ปี แล้วนาฬิกาข้อมือสมัยใหม่ยี่ห้อสวิตเดินทางข้ามเวลาแล้วไปติดอยู่ในที่แบบนั้นกันได้ยังไง ตอนนี้หัวของฉันมึนงงไปหมดแล้วค่ะ <coughs> บางคนก็เชื่อว่านี่คือหลักฐานชั้นดีที่จะพิสูจน์ว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นมีอยู่จริง บางคนก็เชื่อว่าใครสักคนจากอนาคตได้เดินทางกลับมาชมพิธีฝังศพโบราณของชาวจีน และทิ้งนาฬิกาเรือนนี้เอาไว้ บางคนก็คิดว่าสุสานนี้อาจจะไม่ได้ถูกปิดมาแต่แรกแล้ว อาจจะมีโจรปล้นสุสานหรือนักสำรวจจากศตวรรษที่ สิบเก้า บุกเข้ามาในสุสานแล้ว และบังเอิญซุ่มซ่ามทำนาฬิกาตกเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ายังไงก็ตาม จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายปริศนานี้ได้จริงๆสักที หนุ่มฮิปสเตอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อเห็นรูปนี้ทุกคนอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าคนในรูปเขาแปลกยังไง เอางี้ทุกคนลองมองดูใกล้ๆค่ะ ภาพนี้ถูกถ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างพิธีเปิดสะพานเซาท์ฟอร์กที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ภาพนี้ถูกจัดแสดงเมื่อปี สองพันสี่ ที่พิพิธภัณฑ์บาโลในนิทรรศการที่ชื่อว่า Their Past Lives Here หรือในชื่อภาษาไทยอดีตของพวกเขามีชีวิตที่นี่ ในปี สองพันสิบ ทางพิพิธภัณฑ์ก็ได้ทำภาพดิจิตอลของภาพนี้ขึ้นมา หลังจากภาพนี้ได้รับการเผยแพร่ออกไป ความสงสัยของผู้คนก็ทำให้ภาพนี้กลายเป็นไวรัล และเป็นปริศนาที่ทุกคนต่างก็สงสัยในทันที ทำไมนะหรอ เพราะว่ามีหลายคนที่สังเกตได้ว่ามีอะไรบางอย่างในภาพที่ดูโดดจากบรรยากาศยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อยู่ ณ ช่วงเวลานั้นผู้คนมักจะแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มด้วยชุดเสื้อผ้าแสนประณีต ซึ่งก็มักจะดูเป็นชุดสูทและหมวก แต่ท่ามกลางฝูงชนเหล่านั้น เราจะสามารถสังเกตเห็นคนคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนกับคนยุคเรา ผู้ชายใส่แว่นกันแดดและเสื้อยืดลำลองที่สกรีนตัวอักษร เอ็ม คลุมด้วยเสื้อกันหนาว ซึ่งเป็นการแต่งตัวเหมือนฮิปสเตอร์ในยุคปัจจุบันเลย ทุกคนเห็นอะไรในมือเขาไหมคะ เหมือนกล้องถ่ายรูปไหม ใช่แล้ว ตอนนี้เรามีผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเป็นนักเดินทางข้ามเวลาแล้วค่ะ ถ้านั้นยังชัดไม่พอ เรามาดูกันให้ชัดๆค่ะว่าเขาแต่งกายยังไง อันดับแรกเลยคือแว่นของเขามีรูปทรงเหมือนแว่นยี่ห้อเรแบนทรงคลาสสิกใช่ไหมคะ แล้วเสื้อยืดของเขาอีก เสื้อยืดของเขาเหมือนกับเสื้อยืดแบบที่พวกเราใส่กันทุกวันนี้ไหม ไหนจะกล้องถ่ายรูปของเขาอีก หลักฐานพวกนี้มันชัดพอหรือยังคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าผู้ชายคนนี้ออกมาจากซีรีส์ของอเมริกาที่เราดูใน Netflix แต่จริงๆแล้วแว่นแบบนี้เป็นของที่ธรรมดามากในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แว่นกันแดดรุ่นนี้ชื่อว่า Sunshade ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เรายังสามารถเห็นแว่นนี้ได้ในหนังเรื่อง Double Indemnity ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนเสื้อยืดที่มีโลโก้นั้นก็คล้ายกับโลโก้ของทีมฮอกกี้มอนทรีออลมารูน ซึ่งทำการแข่งขันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ส่วนตัวกล้องถ่ายรูปนั้นบริษัทโกดักได้ผลิตรุ่นที่คล้ายกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่น่าสนใจก็คือชายที่อยู่ข้างหน้าเขาก็ถือกล้องที่คล้ายกันแบบนี้เช่นกัน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้แค่แต่งตัวแฟชั่นนำสมัยกว่าคนอื่นๆในยุคนั้นเฉยๆ ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราเป็นนักท่องเวลาจริงๆ เราจะไม่พยายามปลอมตัวให้กลมกลืนกับคนรอบตัวเลยหรอ จอห์นไทเทอร์ นักเดินทางข้ามเวลาผู้ทำนายอนาคต ในปี สองพัน บุคคลปริศนาที่ชื่อว่าจอห์นไทเทอร์โผล่ขึ้นมาจากซอกหลืบของเว็บบอร์ดและประกาศตนว่า ผมคือนักท่องเวลาที่เดินทางมาจากปี สองพันสามสิบหก ซึ่งหลังจากที่เขาเปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน กระทู้นี้ก็กลายเป็นกระแสฮือฮา ดึงดูดผู้ให้มาติดตามจำนวนมาก เมื่อคนเริ่มมาอ่านกระทู้ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน เขาก็ได้เปิดเผยเรื่องราวชวนช็อกเรื่องใหม่อีก โดยเขาเล่าว่า ผมกำลังกลับบ้านหลังจากที่ไปเอาคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าอย่างรุ่น ไอ บี เอ็ม ห้าพันหนึ่งร้อย จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มา ณ ตอนนั้นผู้คนก็สงสัยว่าเขาจะเอาคอมพิวเตอร์เก่ามารีไซเคิลทำไม จากคำพูดของจอห์น เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านี้มีความสามารถพิเศษในการรันภาษาโค้ดบางชนิด ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขข้อบกพร่องของคอมพิวเตอร์ครั้งใหญ่ในอนาคต และอาจช่วยกอบกู้โลกได้ จากนั้นเขายังพูดเสริมด้วยรายละเอียดที่น่าเหลือเชื่ออีกว่า เครื่องย้อนเวลาที่เขาใช้เป็นหน่วย ซี สองศูนย์สี่ ซึ่งผลิตโดย General Electric โดยเครื่องนี้ทำงานโดยใช้หลุมดำขนาดเล็ก สอง จุด เพื่อเดินทางข้ามเวลา หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาตั้งกระทู้เพื่อเปิดเรื่องพวกนี้ต่อทุกคนทำไม เขาไม่ต้องเก็บเป็นความลับหรือไง เขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เพื่อเตือนทุกคนเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเกิดขึ้น คำเตือนของเขาไม่มีความคลุมเครือแต่อย่างใด เรื่องราวของเขามีรายละเอียดชัดเจนมาก ซึ่งมันทำให้คนที่อ่านเกิดความกลัว เขาเล่าว่าสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาจะเริ่มขึ้นในปี สองพันห้า โดยเริ่มต้นจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่มั่นคง ก่อนจะบานปลายเป็นความรุนแรงทั่วประเทศจนถึงจุดรุนแรงที่สุดในปี สองพันแปด หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาจะแตกออกเป็น ห้า ภูมิภาค โดยแต่ละภูมิภาคจะมีประธานาธิบดีของตัวเอง แต่สงครามยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เมื่อความขัดแย้งทางพรมแดนมาเจอกับปัญหาประชากรล้นโลก สถานการณ์ก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เรียกว่า End Day ซึ่งเป็นสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบหรือสงครามโลกครั้งที่สาม โชคดีไปนะคะที่เรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นจริง โดยต่อมาเขาก็อธิบายว่าทำไมเรื่องพวกนี้ถึงไม่ได้เกิดขึ้น โดยเขาบอกว่าตามทฤษฎีของเขาแล้วเนี่ย ทุกอย่างไม่เกิดขึ้น เพราะเมื่อนักท่องเวลากลับมาเปลี่ยนแปลงอดีต มันจะไม่กระทบกับเส้นเวลาเดิม แต่จะสร้างเส้นโลกใหม่ ซึ่งก็คือโลกคู่ขนานที่เหตุการณ์เปลี่ยนไป ในเส้นเวลาของเขา สงครามกลางเมืองและสงครามนิวเคลียร์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าเหตุการณ์พวกนั้นไม่ได้อยู่ในเส้นเวลาของเรา นอกจากนี้เขายังเตือนด้วยว่าในปี สองพันสามสิบแปด คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะออฟไลน์ เนื่องจากเกิดความบกพร่องบางอย่างกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะทำให้ระบบทั้งหมดล่ม และทำให้สังคมกลับเข้าสู่ยุคมืดเป็นครั้งที่สอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมคอมพิวเตอร์รุ่น ไอ บี เอ็ม ห้าพันหนึ่งร้อย ถึงมีความสำคัญมาก เป็นเวลาหลายเดือนที่กระทู้ของเขาดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากมาย แต่จู่ๆในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันหนึ่ง จอห์นไทเทอร์ก็หายตัวไป ไม่มีโพสต์อะไรเพิ่มเติม ไม่มีคำเตือนและทิ้งไว้เพียงความสงสัย ข้อถกเถียงและความหวาดกลัวต่ออนาคตอันมืดดำ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ จอห์นไทเทอร์เป็นนักท่องเวลาหรือเปล่า หรือเป็นแค่คนที่เล่าเรื่องไซไฟที่แต่งขึ้นมา มีการสืบสวนเกิดขึ้นหลายครั้งและส่วนใหญ่ก็สรุปว่าจริงๆแล้ว จอห์นเป็นเพียงแค่ตัวละครที่แต่งขึ้นโดยแลรี่ฮาร์เบอร์ ทนายความสายบันเทิง และน้องชายของเขามอรี่ฮาร์เบอร์ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าทำไมเรื่องราวของเขาถึงน่าติดตามและมีรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีแน่นขนาดนี้ แต่หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและโครงการลับของรัฐบาล ทุกคนคิดว่าเรื่องพวกนี้มันยังเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ หรือว่าพวกเราอาจจะกำลังใกล้หาวิธีสร้างเครื่องย้อนเวลาได้เร็วกว่าที่เราคิด เดี๋ยวฉันมาเฉลยนะคะ ฟอสซิลรอยรองเท้าจาก สองร้อย ล้านปีก่อน เมื่อทีมนักโบราณคดีค้นพบฟอสซิลที่มีลักษณะแปลกตา พวกเขาก็รู้ในทันทีว่าพวกเขาได้ค้นพบสิ่งล้ำค่าที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เราเคยเชื่อ เกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในตอนแรกนักโบราณคดีได้ค้นพบหินรูปทรงแปลกตาในรัฐเนวาดา ไม่นานพวกเขาก็เริ่มตระหนักว่าสิ่งที่พบนั้นอาจเป็นรอยรองเท้า ซึ่งมีอายุมากกว่า สองร้อย ล้านปีแล้ว อยู่มาตั้งแต่ยุคเดียวกับไดโนเสาร์เลยค่ะ แล้วรอยรองเท้าจะมาปรากฏขึ้นในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ได้ยังไง หรือว่าแอนดรูบาซิอาโกจากโปรเจกต์พิกาซัสแวะผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะรีบด่วนสรุปว่ารอยรองเท้านี้คืออะไร เรามาดูรายละเอียดของฟอสซิลนี้กันก่อนค่ะ รอยเท้ามีรูปร่างวงรีที่ยาวและมีร่องรอยของส้นเท้าและนิ้วเท้าที่ชัดเจน นักโบราณคดีสังเกตว่าบริเวณส้นเท้านั้นฝังลึกลงไปในหินมากกว่าเล็กน้อย นอกจากนี้ด้านขวาของส้นเท้ายังแสดงให้เห็นถึงร่องรอยการสึกหรอ คล้ายกับส้นรองเท้าเก่าที่เราใส่กัน เมื่อวิเคราะห์ฟอสซิลนี้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็ยิ่งพบรายละเอียดที่น่าทึ่งขึ้นไปอีก ในรองเท้ามีลักษณะเส้นคู่บางๆที่เหมือนกับการเย็บเป็นตะเข็บ คล้ายกับรอยเย็บที่เรามักเห็นในรองเท้าหนังสมัยใหม่ค่ะ และอย่างที่คุณอาจจะทราบกันดีว่าโฮโมเซเปียนหรือต้นตระกูลมนุษย์ ปรากฏตัวขึ้นเมื่อประมาณ สามแสน ปีก่อน และรองเท้าคู่แรกก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน ด้วยวิธีผลิตแบบพื้นฐานมากๆ ส่วนรองเท้าหนังสมัยใหม่ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนเท่านั้น จากรายละเอียดทั้งหมดนี้หลายคนก็เชื่อว่าฟอสซิลนี้เป็นหลักฐานที่เป็นข้อพิสูจน์การเดินทางข้ามเวลาไว้ในอดีตด้วยการทิ้งรอยเท้าเอาไว้จริงๆ อย่างไรก็ตามบางคนโต้แย้งว่ารอยนี้อาจเป็นการก่อตัวตามธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะนับพันปี การถกเถียงยังคงดำเนินต่อไปว่ามันเป็นหลักฐานของการเดินทางข้ามเวลา ผลจากการกัดเซาะทางธรรมชาติ หรืออาจเป็นหลักฐานว่ามนุษย์โบราณเคยมีอยู่หลายล้านปีก่อนเรา จนถึงทุกวันนี้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ วิทยาศาสตร์อธิบายเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาไว้ว่ายังไง หลังจากที่ทุกคนได้ฟังหลากหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาอันแสนแปลกประหลาด และยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ไปแล้ว เรามาดูฝั่งวิทยาศาสตร์กันบ้างว่าอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่ายังไง งานวิจัยที่แม่นยำที่สุดที่เรารู้จักในปัจจุบันคือทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษ ซึ่งสมการของทฤษฎีนี้ถูกเขียนขึ้นด้วยมือของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ในที่สุดเราก็ได้เห็นภาพถ่ายที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นเป็นเรื่องจริงกันสักทีนะคะ โดยทฤษฎีนี้ได้รับการยอมรับว่ามีความแม่นยำสูงมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้ เก้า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 เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีจำนวนเลขเก้าหลายตัวหลังทศนิยมเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วแบบนี้เราพอจะพูดได้ไหมว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นเป็นไปได้ ทุกคนเคยได้ยินคำพูดอันแสนโด่งดังที่ว่าทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกันไหมคะ ในทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษกล่าวว่าเมื่อเราเคลื่อนที่เร็วมากจนใกล้เคียงกับความเร็วแสง เวลาในมุมมองของเราจะช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่เคลื่อนที่ช้ากว่า หลังจากการค้นพบสัมพันธภาพนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็ได้ศึกษาต่อ และอีก สิบ ปีต่อมา เขาได้เสนออีกทฤษฎีที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไป เขาค้นพบว่าเวลาอาจช้าลงเมื่อเราอยู่ในสนามแรงโน้มถ่วงที่แรงขึ้น ทุกคนพอตามทันไหมคะ ทีนี้ทุกคนลองจินตนาการว่าตัวเราเองอยู่ใกล้หลุมดำขนาดใหญ่ที่มีแรงโน้มถ่วงแรงกว่าบนโลกหลายล้านล้านเท่า โดยถึงแม้เราจะใช้เวลาที่นั่น เพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่เมื่อเรากลับมายังโลกทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เพราะว่าบนโลกอาจจะผ่านไปแล้วหลายร้อยหรือหลายพันปี สรุปก็คือเวลาจะช้าลงเมื่อคุณอยู่ในสนามแรงโน้มถ่วงที่แรง หรือเมื่อคุณเคลื่อนที่เร็วมาก ซึ่งผลเหล่านี้เกิดขึ้นแบบแยกจากกัน ทุกคนพอจำได้ไหมคะว่าแอนดรูเคยพูดถึงเรื่องอุโมงค์ควอนตัม ไอน์สไตน์เคยตั้งทฤษฎีที่คล้ายกับอุโมงค์ควอนตัมในทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของเขา โดยเขาเรียกว่ารูหนอน ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นทางลัดผ่านกาลอวกาศ ทำให้สามารถเดินทางไปยังตำแหน่งที่ห่างไกลในอวกาศและข้ามมิติเวลาได้ รูหนอนเปรียบเสมือนสะพานในอวกาศที่สามารถกระโดดข้ามเวลาและระยะทางได้ทันที ดังนั้นตามหลักวิทยาศาสตร์ การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้ แต่เรายังไม่มีเทคโนโลยีในการทำเช่นนั้น แต่แม้แต่ไอน์สไตน์เองก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเขารู้ว่ามันอาจก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีคุณปู่หรือ Grandfather Paradox ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักเดินทางข้ามเวลาอาจเปลี่ยนแปลงอดีตจนเกิดผลกระทบและทำให้ตนเองไม่มีอยู่จริงในปัจจุบัน แต่สุดท้ายแล้วแม้ทฤษฎีเหล่านี้จะมีจุดแข็ง แต่จริงๆแล้วพวกเราก็สามารถเดินทางข้ามเวลาผ่านจินตนาการและความทรงจำได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ ทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะ ถ้าฉันบอกว่าหลักฐานของการเดินทางข้ามเวลาคือสิ่งที่เรามองมัน และใช้มันกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว สิ่งนั้นก็คือ จี พี เอส นั่นเองค่ะ ทุกคนพอทราบไหมคะว่า จี พี เอส จริงๆแล้วเป็นเครือข่ายของดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ช่วยให้เรารู้ตำแหน่งและเวลาที่แม่นยำ แล้วที่นี้มันเกี่ยวอะไรกับการเดินทางข้ามเวลายังไง เมื่อดาวเทียม จี พี เอส ดวงแรกถูกส่งขึ้นไปในอวกาศ พวกมันติดตั้งด้วยนาฬิกาอะตอมที่มีความแม่นยำมากถึงขนาดวัดเวลาได้ถึงหนึ่งในหมื่นล้านวินาที ดาวเทียมเหล่านี้เดินทางด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอยู่ห่างจากโลกประมาณ สองหมื่นสองร้อย กิโลเมตร ตามทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษ ความเร็วสูงของดาวเทียมทำให้นาฬิกาของมันเดินช้ากว่านาฬิกาบนโลกประมาณ เจ็ด ไมโครวินาทีต่อวัน ส่วนทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปบอกว่า เนื่องจากดาวเทียมอยู่ไกลจากแรงโน้มถ่วงของโลก นาฬิกาบนดาวเทียมก็จะเดินเร็วขึ้นประมาณ สี่สิบห้า ไมโครวินาทีต่อวัน ผลลัพธ์ของทั้งสองทฤษฎีนี้จะทำงานขัดกันค่ะ แต่สุดท้ายทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปก็ชนะ และส่งผลให้นาฬิกาบนดาวเทียมเดินเร็วกว่าโลกประมาณ สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวัน สรุปง่ายๆ นาฬิกาบนดาวเทียม จี พี เอส จะเดินเร็วกว่าโลกประมาณ สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวัน ซึ่งพิสูจน์ว่าทฤษฎีสัมพันธภาพทั้งสองทฤษฎีถูกต้อง เรามาลองมองในมุมที่ใหญ่ขึ้นกันค่ะ ไอน์สไตน์คำนวณว่าถ้าเราออกจากโลกในยานอวกาศที่เดินทางด้วยความเร็ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสงเป็นเวลา สิบ ปี เวลาจะเดินช้าลงสำหรับเราเมื่อเทียบกับคนบนโลก ดังนั้นหลังจากที่เรากลับมาจาก สิบ ปีบนยานอวกาศ แต่บนโลกจะผ่านไปแล้ว สามสิบสอง ปี ใครที่ชอบบ่นเวลามีอาการเจ็ตแลกจากการนั่งเครื่องบินนานๆ ลองนึกภาพตัวเองดูนะคะว่าคุณจะรู้สึกยังไง ถ้ามันกลายเป็นเจ็ตแลก สามสิบสอง ปี หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องเอเลี่ยน ทุกคนเชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริงไหมคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่องเอเลี่ยน ฉันมั่นใจเลยค่ะ ว่าคุณจะต้องชอบวิดีโอของเราที่เราได้ทำการรวบรวมหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่บอกว่าเอเลี่ยนมีจริง